ห้ามมนุษย์ป้าเข้า ยิมนี้เฉพาะสำหรับผู้หญิงที่มีมารยาทและดูดีเท่านั้น ข้อความสั้นๆดังกล่าว กลายเป็นประเด็นถกเถียงในโลกออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้ หลังยิมแห่งหนึ่งในอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ติดป้ายห้ามอาจุมม่า หรือคุณป้าในภาษาเกาหลี เข้ามาใช้บริการในสถานที่ออกกำลังกาย หลังจากแสดงพฤติกรรมย่ำแย่ในพื้นที่สาธารณะ แล้วการกระทำดังกล่าวมีปัญหาอย่างไรกันแน่ วันนี้ The Momentum on Point จะมาอธิบายให้ทุกคนฟัง ก่อนหน้านี้สื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้ได้สัมภาษณ์เจ้าของยิม ถึงสาเหตุการติดป้ายห้ามอาจุมม่าเข้าใช้บริการ ซึ่งปรากฏว่าคุณคิม ก็เล่าว่ายิมของเขาได้รับความเสียหายจากพฤติกรรมของคุณป้าเหล่านี้ ทั้งการนำกระมังซักผ้ามาจากบ้าน เปิดน้ำร้อนนานถึง สอง ชั่วโมง มิหนำซ้ำยังคุกคามทางเพศลูกค้าผู้หญิงด้วยการทักว่า เธอคนนั้นจะต้องมีลูกที่แข็งแรง เท่านั้นยังไม่พอ เพราะเจ้าของยิมยังติดป้ายขยายความเพิ่มเติมว่า ที่จริงแล้ว อาจุมม่าหรือคุณป้าไม่ใช่อายุ แต่คำศัพท์นี้ยังหมายถึงคนทุกเพศทุกวัยที่แสดงพฤติกรรมไร้มารยาท เช่น ชอบของฟรี แย่งที่นั่งผู้หญิงท้องในที่สาธารณะ หรือทำตัวขี้เหนียวเป็นต้น ถึงแม้จะมีผู้เห็นด้วยกับปรากฏการณ์ครั้งนี้ โดยบางส่วนก็แสดงความคิดเห็นว่า เจ้าของยิมก็ทำถูกแล้วนี่ เพราะเขาเองก็มีประสบการณ์ส่วนตัวไม่ต่างกัน ทว่าบางฝ่ายตั้งคำถามว่า พฤติกรรมดังกล่าวเป็นการเลือกปฏิบัติต่อผู้สูงอายุและเพศหญิงหรือไม่ เพราะคนทุกเพศทุกวัยก็ทำนิสัยย่ำแย่ได้ไม่ต่างกัน ที่สำคัญสถานการณ์ดังกล่าวยิ่งตอกย้ำมายาคติย่ำแย่ เพราะคำว่าอาจุมมามักถูกเหมารวมในภาพลักษณ์ของผู้หญิงผมหยิกสั้น ใส่เสื้อผ้าสีสว่าง และหมวกบังแดด โดยทำพฤติกรรมศูนย์กลางของจักรวาล แม้จะมีที่มาจากคำว่าอาจูมอนีที่แปลว่าป้าในภาษาเกาหลีแบบสุภาพก็ตาม ซ้ำร้ายสังคมเกาหลีใต้บางส่วนยังตีตาบุคคลประเภทอาจุมมาว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไร้ความเป็นผู้หญิงตามแบบฉบับ ที่เต็มไปด้วยกิริยาอ่อนหวาน เรียบร้อย และเชื่อฟังคนอื่น จนถูกนิยามในฐานะเพศที่สามที่ไม่ใช่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง นอกจากนี้ประเด็นดังกล่าวยังนำไปสู่ข้อถกเถียงเรื่องการจำกัดกลุ่มลูกค้า เพราะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่หรือคุณป้าเท่านั้นที่ถูกสั่งห้ามใช้บริการบางสถานที่ บางร้านค้ายังห้ามเด็กใช้บริการภายใต้การเกิดขึ้นของโซนปลอดเด็ก หรือ No Kids Zone ที่อ้างว่าเป็นการรักษาความสงบของผู้ใช้บริการคนอื่น เนื่องจากเด็กมักส่งเสียงดัง ขว้างปาอาหาร หรือวิ่งเร่งรบกวนสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น ครั้งหนึ่ง คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเกาหลีใต้ตัดสินในปี สองพันสิบเจ็ด ว่าการมีอยู่ของโซนปลอดเด็กเป็นการเลือกปฏิบัติและผิดกฎหมาย โดยอ้างมาตรา สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ ว่าด้วยบทบัญญัติห้ามเลือกปฏิบัติทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ผ่านการตีตาทางเพศ ศาสนา และสถานะทางสังคม เกาหลีใต้และญี่ปุ่นถือเป็นสองประเทศในกลุ่มองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ไม่มีกฎหมายป้องกันการเลือกปฏิบัติทางเพศสภาพ เชื้อชาติ ศาสนา หรือการเมือง